สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็มาดูพยากรณ์อากาศกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ประเทศไทยมีอากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูภาพใหญ่กันกันครับ นี่นะครับ ภาพใหญ่วันนี้นะครับ จะเห็นว่ามีพายุอยู่สามลูกนะครับ นี่ครับ ลูกแรกก็อยู่ที่อินเดียนะครับ อยู่ที่ทะเลนะมหาสมุทรอินเดียตรงนี้นะครับ นี่ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นฝั่งที่ประเทศอินเดียเรียบร้อยครับ นี่คือพายุลูกแรกนะครับ พายุลูกที่สองนะครับ ก็นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเวียดนามกับจีนตรงนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ เป็นพายุลูกที่สอง ส่วนลูกใหญ่เลยลูกที่สามนะครับ ก็คือลูกนี้ครับ อ่า <coughs> นี่ครับ พายุไต้ฝุ่นนะครับ อยู่ใกล้ๆกับฮ่องกง นะอ่าอยู่ใกล้ๆกับไต้หวัน นะครับ ใกล้ๆกับไต้หวันนี่เองนะครับ เป็นก็ไต้หวันคงหนักแล้วครับ ตอนนี้นะ ก็มีฟิลิปปินส์กับไต้หวันที่จะได้ได้รับอิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นนี้หนักพอสมควรนะครับ หนักมากนะครับ นี่นะครับ เป็นพายุ ไต้ฝุ่นนะ มาเป็นออยู่หลายวันแล้วครับ เพราะว่ายังไม่ขึ้นฝั่ง ตราบใดที่ยังไม่ขึ้นฝั่งนะครับ ก็ความแรงก็คงทวี ขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนถึงระดับหนึ่งนะครับ จนกว่าจะขึ้นฝั่งนะครับ นะครับ ก็ความ ความเร็วลมถึงจะลดลง ตอนนี้มวลอากาศทั้งหมดนะครับ ถูกดูดนะ ไม่ว่าจากประเทศไทยนะครับ ถูกดูดไปนะครับ ดูดเข้าไปสู่ พายุสองลูกด้วยกันนะครับ นี่ครับ ดูเส้นทางนะครับ จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะครับแล้วก็กัมพูชาบางส่วนนะครับ ดูดมานี่ฮะ มาสู่พายุไต้ฝุ่น นะครับ พายุไต้ฝุ่นนะครับ ส่วนอีกลูกหนึ่งเอ่ออีกรูปแบบหนึ่งนะครับ จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยเหมือนกันนะครับ มาม้วนแถว ทะเลจีนใต้ตรงนี้นะครับ ระหว่างนะครับเวียดนามกับจีนนะครับ ก็เป็นพายุนะครับ ที่ก่อตัวขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> แล้วก็อีกลูกหนึ่งเนี่ยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่อินเดียนะครับ ขึ้นฝั่งเรียบร้อยนะครับ ลมนะครับก็ทำให้ ประเทศไทยเนี่ยลมค่อนข้าง วันนี้นะครับ ไปดูลมนะไปดูลม อันนี้เราซูมลงไปใกล้ๆที่ประเทศไทยนะครับ <coughs> ลมนี่เกิดจะ <coughs> เกิดจากลมดูดโดนดูดออกไปนะครับ การที่ลมโดนดูดออกไปด้วยความเร็วระดับหนึ่งเราดูความเร็วของลมสิครับ ว่าวันนี้เร็วขนาดไหนนะครับ ที่นะ แถวจังหวัดเลยนะครับอยู่ที่ เจ็ดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองนิดเดียวนะครับไม่ ไม่แรงแต่ที่ขอนแก่นนี่สิครับนะยี่สิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนครราชสีมาก็ประมาณยี่สิบสามนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆนะครับ สุรินทร์บุรีรัมย์นะครับก็สิบกว่านะครับ สิบกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนภาค อีสานตอนบนนะครับก็สิบกว่าเหมือนกันนะครับ แล้วก็ภาคเหนือนะครับก็สิบกว่านะครับเชียงใหม่เชียงรายภาคกลางก็ สิบนิดๆหรือเกือบสิบนะครับ ลมวันนี้นะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับ เราต้องไปดูอ่าอ้าว อ่ามีอีกอย่างหนึ่งก็คือลมจากนี่ครับอ่าวไทยก็ยังแรงนะครับพัดเข้าอ่ามาอย่างกรุงเทพมหานครแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ นี่ลมนะพัดเข้ามาเพราะว่าโดนดูดนั่นเองนะครับโดนดูดอ่าโดยพายุไต้ฝุ่นนะครับที่ใกล้ๆกับอ่า อ่าไต้หวันนะครับใกล้ๆกับไต้หวัน นะครับ <coughs> เอาละครับคราวนี้เรามาดูที่เมฆบ้างครับว่าเมฆนะครับวันนี้นะครับจากภาพถ่ายดาวเทียมเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะเห็นว่าเมฆก็อยู่ตามพายุเลยนะครับพายุอยู่ที่ไหนเมฆจะอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ที่นี่ครับ ระหว่าง เวียดนามกับ จีนนะครับตรงนี้เวียดจีนตอนใต้กับเวียดนามนะครับก็จะมีเมฆค่อนข้างเยอะแล้วก็ ดูด <laughs> ดูดเมฆ ไปจาก ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวนะครับ กัมพูชานะครับเมฆถูกถูกดูดเพื่อไปเลี้ยงพายุนะครับทั้งสองลูกคือลูกนี้นะครับที่อยู่ระหว่าง ฮานอยกับยูยูลินนะครับ แล้วก็อยู่ดูดไกลๆไปที่ ใกล้ๆไต้หวันนะครับลูกที่อยู่ใกล้ๆไต้หวันดูดมาเลี้ยงลูกนี้นะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับเนื่องจากว่าลมค่อนข้างแรง ในส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ ภาคตะวันออกนะครับ ทำให้วันนี้นะครับฝนฟ้าก็ครึ้มๆล่ะครับ ตกนะครับกระจายทั่วไปดูจากกลุ่มเมฆแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีจังหวัดไหนเลยที่ฝนไม่ตกนะครับตกทุกจังหวัดนะครับ แต่จะตกไม่แรงมากนะครับไม่แรงมากนะครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งนะก็คือเมฆโดนดูดไปนั่นเองนะครับเมฆโดนดูดไปในขณะที่เมฆเติมนะครับ เมฆเติมตรงนี้นะครับ เมฆเติมจากทะเลอันดามันเข้ามาไม่ได้ครับเข้ามาไม่ได้นะครับเข้ามาภาคกลางไม่ได้ก็มาได้แค่ภาค <coughs> ภาคใต้นะครับภาคใต้ตั้งแต่เพชรบุรีลงมานะครับก็ทำให้เพชรบุรีนะครับตั้งแต่โซนนี้นะครับโซนนี้นะครับฝนตกนะครับฝนตกรวมถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ ฝนตกนะครับ ภาคตะวันออกนะครับ ฝนตกนะครับ อ่า <coughs> เกิดจากเมฆที่ผ่านมาได้จากทะเลอันดามันนั่นเองส่วนภาคอื่นๆนะครับฝนตกก็ เรียกว่าเปาะแปะเปาะแปะนะครับวันนี้นะไม่ไม่ไม่หนักมากนะครับเพราะเป็น เมฆที่จะโดนดูดนะครับเมฆโดนดูดไปนะครับก็ตกเรื่อยๆครับ แต่ว่าจะเป็นล่ำเป็นสันก็บาง บางส่วนเท่านั้นครับบางส่วนเท่านั้นอย่างเช่นร่องฝนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับนี่นะครับ แถวบ้านตาลนาว่านะครับสกลนครนะครับที่เดิมนะครับ หนองคายนครพนมนะครับมุกดาหาร นะครับมุกดาหาร อ่า อ่าตรงนี้เป็นเป็นร่องของฝนนะครับก็จะตกเยอะที่อุดรธานีนี่นะครับ จังหวัดเลยก็ยังตกอยู่นะครับเนื่องจากว่ามีภูเขาด้วยนะครับก็มีความชื้นสูงเอาเรามาดูความชื้นกันนิดนึง นะว่า วันนี้ความชื้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่า เรามาดูนี่กันก่อนครับอ่าโทษทีครับ อ่าพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ฝนฟ้าคะนองนะครับว่า เกิดขึ้นที่ไหนกันบ้างนะครับ พายุฝนฟ้าคะนองนะครับก็มีน้อยมากนะครับวันนี้นะ มีน้อยมาก แล้วก็มาดูปริมาณฝนสะสมกันครับ <coughs> ฝนสะสมก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับอยู่ที่ภาคตะวันออกนะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็ภาค <coughs> ภาคกลางนะครับก็มีแถวสระแก้วนะครับแถวสระแก้วปราจีนบุรีนี่ก็ยังมีฝนสะสมอยู่นะครับในขณะเดียวกันสีเหลืองๆเนี่ยนะครับก็เป็น ขอนแก่นนะครับขอนแก่นอุดรจังหวัดเลยชัยภูมินะครับชัยภูมิก็คือ มหาสารคามกาฬสินธุ์นะครับสกลนคร มุกดาหารนะครับแถวนี้นะครับสีเหลืองขึ้นไปแล้วก็สีชมพูเนี่ยยิ่งมีความชื้น มีฝนสะสมเยอะมากเลยนะครับในขณะเดียวกันภาคเหนือนะครับก็ยังมี อยู่ทั่วทุก จังหวัดเลยนะครับมีมีฝนสะสมค่อนข้างเยอะนะครับลักษณะเช่นนี้ก็สนับสนุนว่าวันนี้ฝนตกทั่วทุก จังหวัดนะครับทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะครับตกแน่นอนครับ ตกแน่นอนนะครับ เพื่อให้มั่นใจยิ่งขึ้นเรามาดูอุณหภูมิครับอุณหภูมิก็จะเห็นว่าอุณหภูมิสูงสุดน่าจะอยู่ที่กรุงเทพมหานครที่ ยี่สิบเจ็ด องศาคือไม่ร้อนเลยครับวันนี้เย็นสบายๆนะครับ นอกนั้นก็ต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด แล้วก็มีที่นครศรีธรรมราช ยี่สิบแปด นะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ลงมาอากาศเย็นสบายเพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับก็มีแต่ฝนจะตกนะครับวันนี้นะครับ เอาละครับเรามาดูเมฆนะครับกลุ่มเมฆต่ำนะครับเมฆต่ำนะครับก็จะเห็นว่าเมฆต่ำกระจายอยู่นะครับทั่วทุกภูมิภาคของประเทศแต่บางๆนะครับไม่เยอะนะครับมีในส่วนของภูเขาเท่านั้นที่มีที่มีเมฆเมฆอยู่นะครับ เรามาดู ตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของคุณภาพอากาศนะครับเรามาดู พี เอ็ม สองจุดห้า กันบ้างครับจะเห็นว่าไปตามทิศทางลมเห็นไหมครับนี่นะครับสีนี้นะครับสีนี้นะลมพายุ ไต้ฝุ่นดูดไปนะครับก็ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็กระจายตัวออกทำให้ความหนาแน่นของ พี เอ็ม สองจุดห้า น้อยนะครับประกอบกับช่วงนี้นะครับเป็นการล็อกดาวน์นะครับคนไม่ออกมาสัญจรไปมาทำให้ พี เอ็ม สองจุดห้า เบาบางนะครับสบายใจได้นะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ สูงสุดก็แค่สามสิบสองไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแค่นั้นเองนะครับสามสิบสอง สามสิบสี่นะครับประมาณนี้นะครับก็สบายๆครับสำหรับ พี เอ็ม สองจุดห้า เรามาดูชั้นโอโซนว่ายังพัดย้อน กับทิศทางลมหรือเปล่านะครับ ยังพัดย้อนอยู่นะครับ ชั้นโอโซนก็ พัดย้อนนะครับกับทิศทางลมนะครับก็ลักษณะเช่นนี้ก็ยังบอกว่าโลกเรายังสบายดีอยู่นะครับ ในขณะเดียวกันฝุ่นละอองในอากาศนะครับก็เรียกว่าน้อยแหละครับเพราะว่ามีลมพัดอย่างนี้นะครับ ลมพัดอย่างนี้มีพายุอยู่สามลูกนะครับ ฝุ่นละอองอากาศก็พัดออก ไปลงทะเลกันหมดนะครับนะครับ ก็สรุปว่าวันนี้นะครับ ขอสรุปการรายงานสภาพอากาศก็คือวันนี้ครึ้มนะครับ ครึ้ม ทั้งประเทศนะครับฝนตกทั่วทุก จังหวัดทั่วทุกพื้นที่นะครับแต่อาจจะตกไม่หนักมากนักนะครับ ก็ยัง ไว้ไว้ใจอะไรไม่ได้นะครับคนที่จะซักผ้าตากผ้านะครับวันนี้ถ้าเป็นไปได้ก็งดนะครับงดสักหนึ่งวันเพราะว่าเป็นไปได้ว่าเสื้อผ้าจะไม่แห้งนะครับเพราะว่าแดดไม่มีนั่นเอง เอาละครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยครับ